สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีน้อง
พาคำเฮ็ดเวียกพี่น้อง มาเก็บฟืน
มาเก็บฟืน มาแต่กระบี่บ่มีฟืนใส่คือหมู่ได้เนาะต้องมาเก็บ
เก็บฟืนไปใช้ที่เฮือนสะตุม
ป้าตุ่ม
หรือเฮือนป้าตุ๋ม แล้วแต่พี่น้องสิเอิ้น
อ๋อพาพี่น้องเอิญ เพราะว่าบ้านเฮาก็เจ้าสมัครใส่ฟืนเนาะเงินพอใดก็เอาเต็มนึง
จ้าใช้ฟืน
มาเก็บฟืนกิ่งเล็กกิ่งน้อยจ้ะตามป่าตาม ข้างทางพี่ มากันทุกคนเลย
เก็บไว้ นึ่งข้าวนึ่งปลาเฮ็ดกิน
เห็นใบไม้เหี่ยนอยู่ได้ จะก็มีแมงจีนูน
ใบไม้ น่าจะมีแมงกินูนอยู่พี่น้อง ฟืนกระลิบติตี
เดี๋ยวก็หอบไปรวมกันไว้พุ่นเนาะ
มากันทุกคนน้องอิ๋วก็มาน้องอันดาก็มา
จ้า สวัสดีจ้า
ชิดก็มา
กินมาม่าดิบน้องกันดา
ท้องอืด
เดี๋ยวตดนะจ๊ะ
เบิ่งท้องงอมปอกอยู่ท้องอืด
เดี๋ยวท้องอืดขี้เหี้ยโอ้ตดนะจ๊ะ กองไว้ก่อน
บรรยากาศ <laughs> ก็เป็นไม้แล้วเก็บเบิดบ่แม่ จากติดไฟบ่ติดบ่รู้เป็นไม้เก็บเบิด บรรยากาศบ้านเฮาก็ประมาณนี้เนาะ เก็บฟืนเก็บหลัวพี่น้อง
เก็บฟืน
เก็บไปใช้เองนี่แหละ
<laughs> ป่าก็เขียวเนาะอย่างนี้เนาะ
เขียวเขียว พอได้ฝน ช่วงนึง
จะติ๊กเลาะหาฟืนทางพี่
ติดมาหาฟืนกันครับจะได้อะไรมั่งเดี๋ยวมาลุ้นกัน พากันเลาะเก็บฟืนมาเรื่อยพี่น้อง เต็มรถแล้ว
ไม่บีบเข้าถึง แม่จะเจ็บเลย
พากันเข้ามาเบิ่งหยังบาดนี้ มีฟืนบ่
มักตะไคร้มักตะไคร้ แม่นบ่
แอปเปิ้ล
อย่าเพิ่งกินได้เด้อ
แอปเปิ้ล
แม่นบ่
นี่ดิ
หมากอีหยังสติ ติดพาลูกพาหลานขึ้นมาอย่างนั้น
หล่นเนาะ
หมาผีเบื่อ
ผู้ง่าผู้ดกดก
แต่สิเป็น
ข้างนอกผู้ ใส่เบิ่งดูเบิ่งเนื้อข้างในมันดู
แม่น
มันจะหล่นหมดเลยเนาะ ในข้างในมันเป็นเนื้อวุ้นๆใสๆ
แม่นนะไม่แน่ไปถึงกินได้แน่
เลี่ยนหากิน
ผู้ง่าผู้ดกข้างนอกผู้
รสชาติเป็นจะแบบไหม
เดี๋ยว
ขอถามรสชาติหน่อยค่ะ
มันออกหวานหวาน
โอ้ โหสุก
หมออยากให้เด็กน้อยเบิ่งหมาก ไม้ในตำนานของเรา
นี่อันนี้ก็ตำนานไล่ได้อันนี้ก็ได้ หมากโพสุกนี่พี่น้อง เด้ หวานมัน
หวานมันเค็มเปรี้ยว
พี่บอกเคน
เปรี้ยวหวานมันเค็ม
เอาง่าพี่
โอ้ยเหมือนมันเล็บแมวเลย
มาก อย่างไงนี่ตะลองคอง
มาครับ
<laughs> นี่
มึงน้ำนี่ฮะระวังด้วยได้เกาะแล้ว
ใครเคยกินเนี่ยพี่น้องหมักตะไก่
หมักเล็บแมว
นี่
ดกขนาดเลยของค่ะ
นี่ข้างในมันจะเป็น
มันเหมือนหมักตะครบ
ยืดได้บอกว่าเคน
ได้จ้า
นี่ดิ
หมักตะขบ
หวานหวาน
แม่น
มันกินได้
อยากกินบ่อย่างดอกยืน
มา
มาชิมเลย
อ้าปากถ่ายแล้ว
มาเอาพี่มาเอาพี่
พี่น้อง
เนี่ยบอกแค่นี้มึงอ่ะ
จิ๊บสูงๆไปเอาเหอะเอ้ยในสูงๆพี่
น้องจิ๊บก็ได้ลูก
น้องจิ๊บให้สูง
เนาะ ได้แล้วนี่ดิ
หมากตะไก่ ใครเคยกินแน่ พวกเด็กๆออกไปแล้ว
เด็กไปแล้ว
เดี๋ยวไปให้เด็กๆชิมกันมาโอเค
เราเขียนเอาผ้าก่อน
อ๋อเดี๋ยวลืมนะ
มันเป็นภาระ
หญ้าเขียวๆเนาะ มีวัวนี่อ้วนแหละได้นี่หญ้าเขียวแบบนี้
<laughs> ปีนี้มี เขียวเนาะ บรรยากาศบ้านเฮา ฮึบ
หมักสีส้มนำ
เอา ชิม ผลไม้ในตำนานสมัยยังน้อยแม่มาเข้าป่ามาดงนี่แหละได้หมากนี่เป็นผลไม้
ป่านี้
หมากอันนี้แหละป่านี่แหละแต่ก่อนมันเป็นป่าแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาหมดแล้ว ชิม สมัยแม่ยังน้อยกินหมากอันนี้แหละเวลามาเก็บเห็ดหรือมาเอาฟืน ไปนา
เป็นไง รสชาติ
หวานหวาน
มันหวานเกิน
มันหวานเกิน
มันหวาน
มันหวาน
มันหวานแล้วมันก็มี
ที่มึงดูผลไม้ตำนานนี่
เอาหลุด
ไม่ได้กินหลายปีเลยได้เนาะ
หวาน
ตั้งแต่น้อยแล้วย่างไปนาแต่ก่อนเนาะสาวไปสุดทางนี่นี่
มันดกกว่านี้นี่มันเริ่มหล่นเลยนี่
นี่พี่น้อง
อร่อย
นี่ดิ
หวานหอม
มากพวก
ข้างในมันก็คือเป็นเนื้อเยื่อใสๆเนาะ
ลำไย
เหมือนลำไยเลย นี่
มันก็แซ่บนะ
มันหวาน
หวานเนาะ
เนื้อของน้อยน้อย
กินมิดแมนบ่ได้ติ
<laughs> อย่างน้อยพากินเนาะแต่ว่า
กินเลย
มันหวานมาแค่ชิมยัง
นี่สาวใส่ถุงกางเกงถุงเสื้อเต็มหมดแหละย่างกินไปตามทางแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนย่างไปเนาะ
นอกเหนือจากหมักตะไก่มีอย่างอีก
หมักมา
หมักมา หมักอย่างอีกแบบนี้
หมักอย่างบุหน่อยน้อยแดงๆค่ะ
มาเคนชิม ไม่ใช่ว่าตัว
กัดปุ๊บพอโดนเม็ดปั๊บ
<laughs> มันบ่มีเนื้อได้ถ้า
อันบางต้นมันเนื้อหลายกว่านี้เด้หน่วยใหญ่กว่านี้
บางต้นกันเนาะมันแล้วแต่ต้นบางต้นก็เป็นแบบบ่ได้กลมมันดีๆหน่อยนึงค่ะ
เออ มันบักใหญ่
หมาก
หวานเนาะ
นี่เขาเจอเม็ดใหญ่แล้ว
ที่เป็นหนามค่ะนะเอิ้นหมากหยัง
หมักมาที่เป็นน้ำหน่วยน้อยๆเหลืองๆค่ะ
อีกหมากนึงหมากหยังหมากเงี้ยงดุก
อ๋อมันยังดุก
เนาะพี่น้องหมากเงี้ยงดุก
ห มากอีหยังบ้านสติ๊กมีบ้านบะเคนมีหมากกินแล้วเป็นปากดำๆหั่นนะ
ของเมา
หม่อน
มาเม่นหมากเมา
โอ้แม่นหมากว่า
เออมักว่า มักว่า
นั่นแหละ
ว่าบักหวด
จัก
บางหมวดในบ้านเขามีอยู่แล้ว
บอกว่าก็กินเละๆแต่มันเป็นหมากน้อยๆน้อยๆน้อยๆเป็น ออกมาเป็นช่อเป็นช่อเลยแหละ
คือบ่ออกบัดนี้ หมากหยังล่ะ
ว่ามันมีเพลท
มักหวดต้องไปหั่นเด้อ
กินให้ถูกต้องต้องแบบนี้ <laughs> สู้กันไหม
คนใส่หัวคนดูทางน้าเลยแบบนี้
สมัยยังน้อยเนาะ
ไผสิได้ไกลกว่ากันเนาะ
นี่พี่น้องนี่แหละมาเอาฟืนเลยกับพาลูกหลาน มากิน
เห็นก็เลยเก็บกิน
บ้านเฮาจังมีกินเนาะ
แม่น
อยู่ใต้ก็บ่มีจะหมากอันนี้ นี่เด้อจื้อไว้เด้อบัดนี้กินได้หมากอันนี้ หมากตะไคร้น้ำมือมันสิบ่ค่อยเห็นเลยได้นี่
ไปป่ามาดงเนาะ
แม่นมันก็
โคนมันทิเบิด
กินแก้หิวแก้กระหายได้แบบนี้ เอาบัดหิวข้าวแบบนี้กินหมากอันนี้แทนพอได้ เนาะบัดหลงป่า
ลงป่าบะ
ตัวป่ามันสิมีให้เขากินนี่บ่เนี่ย
นี่ไงหลงป่าเจอหมากอันนี้ก็กินแทนเลย
กินได้
กินได้มันกินได้
สามมือ
กินสามมือก็บ่อิ่ม
กินหมากเดียวอิ่มเลยนี่ตอนนี้
สมมติกรณีกระหายนะไปพาพี่น้องเมื่อแบบนี้
เขาค่ายลูกเสือเดี๋ยวเฮาปลุกไป
บรรยากาศ
ได้ฟืนเลยเต็มรถเลย
ท้องไร่ท้องนา
มันก็ลอยดีแต่ว่ามัน
ฟืนเราก็ได้หลายเลย สิพากันเมื่อแล้วพี่น้อง
อ้าวภาษาอังกฤษ
กินไม่เลิก
กินไม่เลิก <laughs> มันกรุ๊บ เอาครับ
หวาน
คลิปนี้ก็พา มาเก็บฟืน มาหาผลไม้ในตำนานที่สติ๊กบอก สิพากันเข้าบ้านแล้วเอ็ดโยอิดกินยามแรงพี่น้อง
จ้า แต่มาปีนี้จากกินดินแดงแถวนี้
เป็นคนกรีดมาแล้ว
เป็นคนกรีดหมดเลย
พันเขาพัฒนาแล้วเนาะ
จ้า
พัฒนาไปเรื่อยๆเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ
โคนพัฒนา
แล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ค่ะ